หมูฟอร์ดเทพารักษ์ค่ะ หล่อๆแบบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะนี่คือ Ranger Stormtrak ค่ะ กระบะที่ลุย สปอร์ต และอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีค่ะ และวันนี้เดี๋ยวหมูพาไปดูนะคะ ว่าทำไมน้องคันนี้ถึงน่าใช้สุดๆไปเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ ตรงฝากระโปรงเนี่ยก็จะติดด้วยอะคริลิกนะคะดำด้าน Ranger แบบนี้เลยค่ะ และมาต่อกันที่ไฟหน้านะคะ ก็จะออกแบบมานะคะ เป็นไฟ C-clamp นะคะ แล้วก็มี Matrix แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟ Aux Lamp ค่ะ เพิ่มความสว่างขณะเปิดไฟสูงนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นสี Piano Black นะคะ มาพร้อมกับกล้องด้านหน้าค่ะ และในส่วนของกันชนนะคะ ก็เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็ตัดมาด้วยสีแดงแบบนี้เลยค่ะ มากันที่ด้านข้างนะคะ และความพิเศษของคันนี้นะคะ คือล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ แม็กสีดำนะคะ แล้วก็ตัดมาด้วยขอบสีแดงแบบนี้นะคะทำให้การวิ่งบนท้องถนนดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ โลโก้ Stormtrak นะคะ สีดำแดงนะคะ แบบนี้นะคะ สปอร์ตมาจากโรงงานเลยค่ะ และมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่กระจกมองด้านข้างนี้เลยค่ะ และในส่วนของราวหลังคานะคะ พิเศษไม่เหมือนใครนะคะในตลาดนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานนะคะ และก็สามารถใช้แทนการติดตั้งแหลกหลังคาได้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายก็พิเศษไม่แพ้ใครนะคะ roll bar สามารถปรับได้ ห้า ระดับค่ะ น้ำหนักเบานะคะ ผู้หญิงก็สามารถเลื่อนได้นะคะ ปรับเปลี่ยนตามรูปแบบการใช้งานได้เลยค่ะ ไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบเต็มรูปแบบนะคะ มองจากด้านท้ายก็สวยงามแล้วก็สว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของฝากระบะท้ายเนี่ยก็เป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะคะ เปิดปิดเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบามากเลยค่ะ และในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ก็ออกแบบเป็นสีโทนดำแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็หรูหราในเวลาเดียวกันนะคะจอกลางจะมีขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ตรงนี้สามารถรองรับ Android Auto ค่ะ แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะคะ และตรงด้านล่างก็จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ส่วนของเกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ สิบ สปีดค่ะ หัวเกียร์ก็ออกแบบมาเป็นหนังนะคะ แล้วก็มีตะเข็บสีแดงแบบนี้ค่ะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ หก โหมด แล้วก็โหมดการขับเคลื่อน สาม โหมดค่ะ พวงมาลัยหนังไฟฟ้านะคะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ พร้อมระบบมัลติฟังก์ชันให้ครบเลยค่ะ หน้าปัด Full แอล อี ดี ขนาด สิบ นิ้วนะคะ แสดงผลการใช้งานแบบดิจิตอลค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายในการใช้งานสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมระบบ Terrain Management และเฟืองท้ายล็อกไฟฟ้าค่ะ ระบบการขับขี่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ซี Blind Spot นะคะ แล้วก็ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันรถพลิกคว่ำ หล่อลุยหรูครบจบในคันเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆค่ะ ที่สนใจทดลองขับก็สามารถโทรมาหาหมูได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เก้า หก สาม หก ศูนย์ หรือแวะมาที่โชว์รูมฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพารักษ์นะคะ แล้วพบกันค่ะ